เดินตามไปเดินตามไป หญิง พี่หญิงเปลี่ยนเครื่องใหม่เหรอคะ เอ้ยอันนี้เครื่องเก่าอ่ะ
เคสเหรอ
อันนี้เครื่องเก่าอ่ะ Don't worry be happy โอ้
พี่จุ่มอยู่ที่ control
เฮ้ยเพิ่งจะเห็นตรงนี้อุ้ยตาอุ้ยตาดีค่ะเลิศค่ะ วันนี้พวกเรามางานสีแดงค่ะซินเยียยั่วตีค่ะซินนี่หัวชัยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะงานสีแดงเดี๋ยวเรา
อ่า
อยู่นู่นเฮ้ยแล้วเรายืนตรงไหนนะคะ
เห็นไหมเห็นน้องเปิดมา
ยืนข้างๆเหรอ
อืมไม่มีตรงตรง
ตรงจากไกลใช่ไหม
หรือว่าหมอจะลองเข้าตรงนี้
โหจะตรงไกลมากเลยว่ะ ไปไม่ถึงหรอกทำไงดีอ่ะ
ถ้าหมอเล่นคูณนะ
เฮ้ยมันไกล ไกลปะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้
ครับในโอกาสนี้เดี๋ยวเชิญทุกๆท่านนะครับพักผ่อนด้านล่างก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแสดงครับแต่ขอให้คุณคริสและคุณสิงโตอยู่กับเราบนเวทีนะครับ เพื่อทำการสัมภาษณ์ครับ คือเมื่อสักครู่นี้แบบว่าสุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยว
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณมากครับผมมากคือจะเรียกเสียงกองเชียร์แต่สงสัยไม่ต้องเลยมั้งคุณไดเพราะว่าแค่นี้นะครับแค่พูดชื่อเนี่ยก็แบบ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเจ๊จัดการให้ใครเป็นแฟนคลับคริสกับสิงโตขอเสียงหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน คุณมางานตรุษจีนคุณจะมาส่งเสียงอย่างเดียวไม่ได้แบบคนจีนนะถ้าเราพูดบนเวทีว่าต้าเจ้าหาวคุณต้องพูดว่า
โอ้ไปหาน้าหมี น้าหมี
สามารถพูดคุยกันง่ายขึ้นผ่านตัวเขาเองที่เป็นตัวแทน
ซีรีส์ใหม่ของพี่สิงห์เขามาเชงเม้งใช่ปะคะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคน
ไม่ได้แล้วแต่ออกเอานี่ไงได้ไปแล้ว
ไม่ได้ก็ได้ปะ
มีหลายอัน มีหลายอัน มีหลายอัน
เอามือซ้ายดีกว่า อันจับ
ถอยถอยจนแบบไม่มีทางจะถอยแล้วอ่ะ
หนูไม่สามารถเล่นของได้มากโอ้โหเฉียบเลยเฮ้ยมันบางคนเอาอันเก่าไปแล้วเอาเอาคืนเข้าไปอุ้ยอุ้ยเอาเก่าคืนเข้าไปด้วยไม่คืน
ไม่คืน
ไม่คืนอ่ะ เอาอย่างไรมันก็แดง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 เอาคืนแดงแดง
ถ่ายทางนู้นสิแดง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 นู่น
แดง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  มันได้เลย ไม่ยุติธรรมเลย เขาถามว่าพี่หญิงใส่มากี่ซองดีกว่า
หลายซองนะมันเหลือถึงหนู
อ่ะพี่เก็บเก็บอันนี้
มันเหลือถึงหนูไหม
ต้องเอามาแลกใช่ไหมเอามันกลับมาแลกนะ
ไหนดูสิ
ดวงแล้วแหละ
จับแล้วอ่ะ พี่พีททำไมเราไม่ได้
ก็ยังเป็นสีแดงนะน่ะ
พี่เกดเอาที่นี่ได้เลย โอ้ยเราก็เรามาลองแลกกันดูไหม ขอแลกหน่อยได้ไหมคะพี่ มีใครรับแลกไหมคะ
นี่แหละนะ
เขาไม่รับแลกเราเลยอ่ะ
เราไปหาพี่ก๊อฟกันไหม
อยากจะพบจะผูกจะพัน
แล้วมิวสิกก็มา
ขอให้เธอมาเป็น
โอ้ยกินข้าว นะขอบคุณนะพี่เก่งขอบคุณนะที่เลี้ยงเรา
ไม่อ๋อใช่
ไม่เอาแล้ว
อ่าอีกท่อนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่สามสี่ขอบคุณ
ขอโทษเอาใหม่
นะ
เอาใหม่เอาใหม่
ได้ได้
โอเคเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะสำหรับอังเปานะคะ
เขาพูดก๊อฟเขาพูดก๊อฟ
เขาถามว่าอยากฟังเพลงอะไรอีกไหม
ไม่ใช่ไหม
โอ้โห
แลกกันดีๆพี่ทิพย์ คนนี้ก๊อฟ
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะพี่ก๊อฟร้องเป็นไหมคะ
ไม่ใช่ไหมจะไปกินข้าวกันหรือยังคะ
อ่ะบอกไปเถอะไปเถอะนั่งเฉย
อ่ะก็พวกแกไม่ไป
ไปสิไปดูพี่ก๊อฟกันอยู่อ่ะ
เอาไป
เออใช่เขาดูเขาดูก๊อฟกันอยู่อ่ะ
ก็เดี๋ยว ของอยู่ไหนอะ
พี่กี่อ่ะ
พี่กิ่งวิ่งไปติ่ง
แล้วเขาทิ้งของไว้ตรงนี้ด้วย
ทิ้งไว้แบบว่า
เราหิวน้ำอีกอ่ะ ก็ ไปสั่งรอ
เออเราไป
ไปสั่งรอไว้ส่วนหนึ่งไหม
เราไปบอกเขาว่าเรารอที่ร้านเลยก็ได้นี่นะ
เออ
กินอะไรอะอินเตอร์ตรงนี้เลยแม่จบ
ได้อินเตอร์คืออะไรอ่ะ
อินเตอร์ขายอาหาร
อินเตอร์คืออะไรอ่ะ
ร้อยหนึ่งอ่ะกินได้ร้อยหนึ่ง
โอ้พี่ทิพย์
โอ้โห ขอท่าอีกรอบ
พี่ทิพย์
กินได้ร้อยหนึ่ง
เลยนะห้าใบพี่ทิพย์สปิริตเลยเอาพี่เกดเราเอารวมกันแล้วเราก็เก็บมัน
แดง ดีแล้วเอาใหม่เรียบเรียงประโยคใหม่
เราเอาแบงค์ห้าร้อยมารวมกัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยพี่พีท ก็ไม่มี เราเอาแบงค์ร้อยมารวมกันกี่คนหนึ่งสองสามใครได้ร้อยหนึ่งบ้างสี่
ห้าสิบ
เฮ้ยทำไมพี่แนท ถึงว่าพี่แนทเงียบ กลับมาแล้วโอ้ยหลบหลบหลบ
หลบแรงไปนิดมันจะตลกตลบนี่แหละ
โอ้ยสรุปกินอะไรอินเตอร์กินอะไรแทนยาข้าวทอดหรือจะอะไรตามเตาของทอดหรืออาหารตามสั่ง
เอาเบาๆอ่ะอาหารตามสั่งคนที่รวยรวยอ่ะเขาต้องเลี้ยงนะ
ใช่คนที่รวย
ขอบคุณนะขอบคุณนะ คนที่ได้แต่เอียเยอะขอบคุณนะคะ มึงชี้ไปทางอื่นมึงกับกูเพื่อนกัน กูได้ร้อยเดียวกูได้ร้อยเดียว ครบไหมชี้ชี้ชี้ไหมเป็นคนอื่นเป็นคนอื่น อ้าวเต้นเร็ว
อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งเต้นกิน นี่เตาไหมอะสรุป มีน้ำเปล่าไหม พี่พี่พี่มาแล้วพี่มาเก็บของแล้ว พี่จับอังเปายัง พี่จับอังเปายังอังเปายังอังเปายังเขาแจกอังเปาอ่ะ
ต้องพูดให้ถูกก่อน
ดีใจที่พี่กีจับอังเปา อ้าวไม่ได้ดีใจเกินเบอร์เหรอ หนูดีใจที่พี่กีจับอังเปาจับเลยจับเลยจับเลย
ต้องพูดให้ถูกก่อน
มันไม่ถูกอ่ะดิ
ลืมเครื่องสำอางเหรอ
ฮะ
ลืมเครื่องสำอางเหรอ
สิงโตปัจจยาไม่ใช่ แองเปาตัวตัวไก ถูกปะวะ ถูกปะวะ
ซินเจยุอี
ขอตังค์
ขอแล้วค่ะง่ายๆใจความ
มันไม่เหมือนกันเหรอ แพ้กินได้ไหม
ยาวไป จะจะ
ไปกินไหม
ไม่เหลือให้เลือกไม่เหลือให้เลือกแล้ว หรอแต่มันไม่เหมือนกันใช่ปะ
เลือกเลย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  เลือกเลย
ทำไมมือสั่น
เปิดเลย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 
แต่ถ้าช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตไปแล้วค่ะตัดตัด
แม่มีเพื่อนแล้วนะคะ
รู้สึกดีมากค่ะ
ทำไมอ่ะนี่มันแบ็คสีเทา
สีจะเทาหรือไม่อยู่ที่ใจเรา
เห็นไหมเราอ่ะจะแดงจะหลายใบอยู่ที่ใจ
เปล่าเปล่าแต่แต่ไอ้แดงหลายใบอ่ะต้องเลี้ยงข้าวเราใช่ไอ้แดงหลายใบอ่ะต้องเลี้ยงข้าวเรา
ชี้ไปทางอื่นเถอะเพื่อน เพื่อนแม่ยังไม่เคยข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวดิถ่ายรูปเสื้อแดงกันไหม
เฮ้ยพี่อันนี้มันจะกลับบ้านแล้วไปไปกินแล้วมันจะเลี้ยง
ไม่ได้นะกินข้าวก่อน
มันจะเลี้ยงมันจะเลี้ยง
ไม่ได้ก็จะหนี
เอามันจะกลับบ้านกันหมดเลยได้ไง
หนาวอีกหนาวอีก
ได้ห้าร้อยกลับบ้านได้ไงอ่ะ
ชีพอ่ะ
อ่ะไปจองเลยเดี๋ยวตามไป สิบคน เฮ้ยลิ้นพัน
สิบสี่
ไม่เดี๋ยวกลับ
น้ำแข็งเปล่าใครให้กินเนี่ย น้ำแข็งเปล่าให้กินนะได้ค่ะ น้ำเปล่าไปไหนแล้วอ่ะ หมดแล้ววะกระจกไปแล้วอ่ะเหลือแต่แป๊บซี่ได้ไหม